ชาเออเงยชาเออเงยเอามาสิพ่อมาสู่ดินแดนสวรรค์มาแม้มีความสุขกันให้เสียวซานอุราเสียวซานอุราเสียวซานอุรา อุ้ยเหมือนสุริยัน
เดี๋ยวปี้ นี่ สดสดร้อนๆเลย ขังไว้ยันไหนไหน
ขอเชิญพ่อคนดีอย่ามัวรอรีลีลา
ไอ้ผิว ยันลิงลมของข้าเว้ย
ลิงลมหรือลิงปลอม
เฮ้ย
และพ่อผู้ชายพายเรือน้องเป็น
ขังไม่ขังเองดู
อ่ะเสี่ยวปี้ช่วยดูหน่อย
ผู้หญิงจะยิงเรือ ปิ้ว ของพี่ให้จมทาราให้จม
วิงวังจิติอิติพุทโธ วิงวังจิตติอิติพุทโธ
บ่นอะไรของมันวะ มา เฮ้ยเอาไว้ของมันขึ้นแล้วเว้ยเอา
เอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยพอเกี้ยวโต๊ะที่จองไว้เกี่ยมไว้ให้แล้วอยู่ดังนาย
เอามันจะเหินแล้ว
พอควยพอทองนำพอเกี่ยวไปเลยค่ะ
ทองกับถ้วย
ใช่ ไม่ใช่คุยกับทอง
เฉิงเฉิงดังในเลยนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ทองไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง
เข้ามาเถิดพี่ขวัญ ก็แค่ลิงลมธรรมดาธรรมดา
ทำยังไงก็ได้ ล่อลิงลมนั่นออกมา
เอาใครต้อนลิงลมไอ้ตัวนี้ออกไปได้ใครให้3ตำลึง เอานี่3ตำลึงของผมเอง
เฮ้ย ได้แล้วเว้ย
สงสัยวันนี้จะดวงดีแล้วเว้ยแขกเอ้ย
กูด้วย
มีปลาหินมาเล่นหน้าโรงชำเราหรือ โหนนหาชัยปลาหีไม่
ไอ้หลง พวกในเกาะแม่งข้ามมาเที่ยวว่ะ ว่าต้องระวังตัวหน่อยละ
เอาไว้มาไว้มา ไอ้มา
พวกอมมือ มีของนิดของหน่อยทำเป็นกลาง อวดวิชาอาคมไม่เป็นที่เป็นทาง ระวังไว้เถอะ ขวัญกลับเข้าร่างไม่ได้ มันจะกลายเป็นคนวิปลาสกำเช่ากับกิ่งมะยมไปแช่น้ำส้มปล่อย ให้มันดื่มแล้วมันจะดีขึ้น
ขอบน้ำใจมากจ้ะ
เอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอามาเอาอิงเข้าไปข้างในไปเกียมตัว ข้างนอกไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าข้างในอีกแล้วอะ
ดวงดีจริงๆนั่งชิดติดขอบแบบนี้ อัวจะไล่คาถาใส่ออินให้หนำใจเลยนะมึง
เออดีพอเองไล่เสร็จแล้วนะเว้ยข้าจะได้ไล่ต่อเลย
เฮ้ย เอ็งลืมไปแล้วหรือออินเป็นของอัว เอ็งก็ไปไล่คนอื่นสิวะ
อะไรของเอ็งวะ
เฮ้ย
ลุกมาเลยโต๊ะเนี่ยพวกข้าจองเอาไว้ พวกเองไปหาโต๊ะอื่นไป
ซีซัวตา ไม่เห็นมีอะไรบอกว่าจองไว้เลย
เออใช่ พวกข้ามาก่อนก็ต้องได้ก่อนสิวะ
สงสัยพวกเองของยากหรือมึงเล่นเข้าใจไหมพูดดีๆ
ไม่เข้าใจหรือพูดเหี้ยอะไรของลือเนี่ยว่าฟังไม่รู้ความเว้ย
ไอ้ทวยมันบอกหรือพวกมึงอยากลองของมึงอยากเป็นเหมือนไอ้ลิงลมนั้นหรือไง
ตามจริงแล้วจะฝรั่งจีนไทยก็พี่น้องกัน แต่เห็นว่าเดินทางกันมาไกล เรียกจะหาว่าคนนอกเกาะแรงซึ่งน้ำใจ ซิม
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ตามสบายนะพ่อทาง นางบัวนางพันมาดูพี่เขาสิ มาเร็วๆอย่าให้พี่เขารอนาง ต้องให้เรียกพวกนี้
กลัวอะไรมันว่ายมาลง มึงมียันจิ้งจกคู่ส่วนกูมีเถาวัลย์หลงรุ่นช้างผสมโขงเลยนะเว้ย
อาซิม มึงทำความเข้าใจใหม่นะรุ่นนี้เขาเอาไปเรียกหญิงไม่ใช่เรียกตีน
งั้นเลย
เออ
วันนี้เรื่องงามยามดีขอเชิญพี่มาเมาสุรา เอชา มาเคลียร์คอนารีที่ไม้ป้องไฟหา เอ้ยอันนั้นพอหนุ่มทางซ้ายเหตุใดนั่งเหงายกจอกตอกเหล้าไม่เกรงเมาไม้เขาว่าสุราย่อมคู่กับนารีแต่หล่อเหลาเช่นพี่น้องนี้ก็สนใจ
น้องนี่ก็สนใจ
น้ำจันเลิศรสน้องยังไม่เคยลองลิ้มให้น้องได้ชิมจอกของพี่ได้ไหม
ชิมของพี่ได้ไหม
เอ้ยจอกของพี่มันใหญ่จริงแม่น้องหญิงจะไหวเหรอเดี๋ยวหกขึ้นมาจะเลอะเทอะแล้วใครจะมาเช็ดให้
เช็ดแล้วใครจะมาเช็ดให้เอ้าเช็ดแล้วใครจะมาเช็ดให้
เอ๊ะพี่ชายทางขวาส่งสายตาหาน้องรู้ไหมว่าพี่จ้องจนน้องเขินอาย
โอ้ย
จนน้องเขินอาย
หันมาทางนี้แล้วพี่มีเรื่องจะบอกจะเรื่องจงเรื่องจอกของพี่ไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคยแพ้ใคร ไม่เคยแพ้ใคร
อ้าวมึงพูดอย่างนี้ก็สวยมึงอยากมีมวยใช่ไหมเนี่ยรู้ไหมว่ากูมีเบี้ยมีมากกว่ามึงถมไป
เดี๋ยวพี่จ๋าใจเย็นๆกันก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆคุยกันก็ได้
เอาเฮ้ยมึงนี่ไม่รู้ความคิดจะหยามน้ำหน้าคงไม่รู้สิท่าว่ากูนั้นเป็นใคร
มึงจะใหญ่มาจากไหนอย่ามาทำเก๊กท่ามามามึงเข้ามามาลุยกันเลยก็ได้
เอ้ยจะช้าอยู่ใหญ่ เลยเลย
หยุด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 ช้าก่อนพ่อหนุ่มทั้งหลายช้าก่อนโอ้ยมองดูก็รู้ว่าเลือดร้อนกันทั้งนั้นน่ะนั่งลงก่อนนะใจเย็นๆนั่งลงก่อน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 ใจเย็นๆนะ เอามาทางนี้ดีกว่ามาดูอะไรดีๆจะได้อารมณ์ดีๆกันนะพ่อนะ